พระขันราชพระขันราชแห่งอาณาจักรกัมพูชาหรือพระขันเรียดบางตำราเรียกว่าพระขันชัยหนึ่งในเครื่องราชกุกฏพั์แห่งราชอาณาจักรกัมพูชาซึ่งมีทั้งหมดห้าองค์ได้แก่พระขันราชพระวานวชณีพระขันลองพระสวตฉัตรพระสุวรรณบาทุกาพระขันราชองค์นี้เฉพาะส่วนใบพระขันมีความยาว 72ซนเมตรรวมกับด้ามแล้วจะมีความยาว100.7เซนติเมตรความยาวฝัก80เซนติเมตรและเมื่อสวมฝักพระขันนี้จะมีความยาวน่าจะไม่เกิน108.7เซนติเมตรในส่วนของตัวใบพระขันจำหลักลายด้านล่างด้วยพระราหูถัดเหนือขึ้นมาเป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณถัดมาเป็นองค์พระนาลายิสิะปะแบบข่ำทอง